สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอูนำไชยเด้อครับผม อูนำไชยก็มาให้แนวทาง ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะครับผม อูนำไชยก็กลับมาอีกครั้งเนาะครับ กลับมาทำ YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับผม เอฟ ซี อาจจะถามเข้ามาว่าเนาะครับว่า อูนำไชยคือได้ไปฝึกงานไปเรียนกลับมาเร็วแท้เนาะครับ อูนำไชยก็เรียน แค่สิบห้าสัปดาห์เนาะครับก็ไปฝึกงาน ได้มาสามเดือนครับผม อูนำไชยก็ คิดแล้วคิดอีกเนาะครับจะเอาจั่งยังไงต่อเนาะครับผม วุฒิปวสหรือจะเอาวุฒิมหก หรือจะ กลับมาทำ YouTube เอาแค่วุฒิมหกเหมือนเดิม อูนำไชยเลยเลือก เอาวุฒิมหกเนาะครับผม กลับมาทำ YouTube กับพ่อเก้ามาเชียร์แม่นำเชียร์เหมือนเดิมเนาะครับผม ตอนแรก แม่นำเชียร์ก็บอกให้อูนำไชยแล้วเนาะครับผม บอกว่า มาเฮ็ด YouTube นำแม่กับพ่อ เพราะว่า จั่งสิได้เลี้ยงพ่อใหญ่แม่ใหญ่นำกัน อูนำไชยก็อยากเรียนเนาะครับผม อยากลองหา ประสบการณ์ใหม่ใหม่เนาะครับ ค้นคว้าโลกภายนอกเนาะครับว่ามัน การใช้ชีวิตมันเป็นยังไงเนาะครับผม สุดท้ายมันก็ บ่สุขเท่าอยู่บ้านเราเนาะครับ ทำงานหาเงินอยู่บ้านเรา มีความสุขที่สุดแล้วเนาะครับผมได้อยู่กับ คนที่เรารักนำเนาะครับ อูนำไชยก็ พยายามทำหน้าที่ให้เต็มที่เด้อครับผม กลับมาอีกรอบนี้ ก็ได้เลือกเป็นอาชีพแล้วเนาะครับผม อูนำไชยก็ ทำ YouTube เป็นหัวใจหลักแล้วเนาะครับ บ่มี ติดคำว่าเรียนบ่มีติดคำว่า อาชีพต่างต่างเนาะครับผม คือ YouTube อย่างเดียวเนาะครับ กับแม่นำเชียร์พ่อเก้ามาเชียร์เนาะครับผม มื้อนี้พ่อเก้ามาเชียร์ก็ได้ เปิดหัวให้อูนำไชยอีกครั้งเนาะครับผม การกลับมาครับ เป็นของอาจารย์พานทองครับผม เพิ่นจะมาให้ หวย ไทยเนาะครับ งวด สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะครับผม เป็นอาจารย์พานทองจะมาให้บนล่างเนาะครับก็ได้ โทรคุยกับอาจารย์พานทองแล้วล่ะครับผม เพิ่นก็ จะมาให้แนวทาง ตรงตรงสามตัวตรงให้ เอฟ ซี เลยเนาะครับผม พ่อเก้ามาเชียร์ก็ หาแต่แนวทางให้อูนำไชยแล้วครับผม กับแม่นำเชียร์เนาะครับ การให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ ทั้งพ่อกับแม่สองคนเนาะครับผม อู๋นำไชยก็จะพยายามทำให้เต็มหน้าที่เนาะครับ เอาก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปเนาะครับ อู๋นำไชยก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมที่กรุณาเมตตาอู๋นำไชยเนาะครับ ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆอีกไปเนาะครับผม เอาไปรับชมรับฟังคลิปอาจารย์พานทองนำกันได้เลยครับ อาจารย์พานทองครับ อู๋นำไชยสวัสดีครับ
ครับผม
อาจารย์ครับได้ยินบ่ครับ
ครับได้ยินครับ
ครับผม อู๋นำไชยก็สวัสดีครับเด้อครับ
ครับผมหวัดดีปีใหม่เด้อลูก
ครับผม อยู่ดีมีแรงบ่ครับพ่อ
ครับครับอยู่ดีมีแรงอยู่ครับ
ครับ อู๋นำไชยก็บ่ได้เรียนต่อแล้วเด้อครับผมไปฝึกงาน
ครับ
ก็คือแบบ
อ๋อไปฝึกงานบ่
ครับผมกลับมาบ่ฝึกงานแล้วครับ มาเฮ็ด YouTube กับแม่นำเชียร์พ่อเก้ามาเชียร์คือเก่าเด้อครับ
เอ่อบ่ได้มาฝึกงานอยู่หนองใหญ่หรอบ่หรือหยังก็
ชลบุรีครับ บ้านบึงครับ
ชลบุรีนั่นล่ะ
ครับผม
ผมบ่ได้มาฝึกงานแล้วบ่
แม่นครับ อู๋นำไชยกลับมาเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี ทุกคนแล้วเนาะครับผม เหมือนเดิมครับ
อ๋อกลับมาเฮ็ดเอ่อ
YouTube ครับ
YouTube แล้ว
ครับพ่อ
อืม
ครับ มื้อนี้พ่อเก้ามาเชียร์เกริ่นให้อู๋นำไชยว่า
เออ
อาจารย์พานทองมีสามเม็ดแตกบนล่างพร้อมบ่ครับ งวดนี้
ครับครับมีอยู่ครับงวดที่แล้วครับงวดนู้นงวดที่มันหลุดไปอะลูก
โอ้ โอ้ ครับพ่อ งวดวัน
มันบ่เคยหลุดมันคือหลุดบ่
<laughs> งวดวันที่สิบเจ็ดนี่ ตรงตรงเลยเนาะครับพ่อ
โอ้ตรงๆเลยครับ
โอ้
พ่อหนูพ่อหนูก็เฮ็ดได้ส่วนกันกับพ่อพอดีเลย
ครับพ่อ
พ่อหนู
หนาว ทางพู้นหนาวบ่ครับพ่อ
บ่ยามมื้อเช้าหนาวอยู่ยามเที่ยงยามกลางเว็นนี่โอ้ยร้อน
อ๋อ ครับพ่อ อยู่นี่
ร้อนคือกันอยู่พุ่นร้อนบ่ล่ะลูก
อยู่นี่สิบสอง สิบสาม สิบสี่องศานี่แหละครับพ่อ
อ๋อเหรอเออก็ยังไคอยู่บ่ร้อนบ่หนาว
แม่นครับ
อยู่นี่ก็บ่ร้อนก็บ่หนาวแต่ว่ายามแลงกับยามมื้อเช้าพ่อนี่นี่ละเป็นรูปนี่ละ
ครับ เอามาเบิ่งเลขอาจารย์พานทองกันเนาะครับ
เออ ครับครับเอาเอาเสียงหยังอะลูก
อยู่นี่บ่มีครับพ่อ
เอาอันนี้ก่อนเด้อ
ครับ
สองสามสี่
สอง สาม สี่ บนแม่นบ่พ่อ
ครับบนครับ
ครับผม
ครับเอาวันนี้พ่อจะจับคู่ให้นะ
ครับ
สองหลักร้อย
สองหลักร้อยครับผม
ครับเอาจับคู่ตัวเนี้ย
จับคู่ครับ
สี่สองแปด
สี่สองแปดครับผม
บนครับบนครับ
บน
ครับ
เน้นบ่ครับพ่อ
เน้นเลยเน้นเลยงวดนี้
สี่สองแปดเน้นเนาะครับ
ครับ
สองมาแน่ๆเนาะครับหลักร้อยเนาะครับพ่อ
ครับสองมาเนี่ยพ่อแม่หนูก็ว่าสองอยู่งวดนี้
โอ้ ครับ
พ่อก็เฮ็ดได้สองอยู่
ครับผม
เอาวันนี้
เลขล่างบ่ครับพ่อ
เด็กลางได้วันนี้
ครับ
สามหลักสิบ
สามหลักสิบครับ
ครับจับคู่
จับคู่ ครับผม
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ดครับ
ครับสามเจ็ดเม็ดเดียว
เม็ดเดียวเน้นด้วยบ่ครับพ่อ
ครับแน่นด้วย
เน้นด้วยครับ
ครับถ้าไม่ออกคราวนี้มันจะออกคราวไหนวะ
ออกข้าวนี่แหละครับพ่อ <laughs>
เออเออ
มีหยังฝาก เอฟ ซี บ่ครับพ่อ
เออมีแต่จะฝากแม่หนูนั่นล่ะ
โอ้ครับผม
เอฟซีก็ฝากไปด้วยโอ้
เอ่อ
แม่หนูได้ยินข่าวว่าน้องสาวเขาถือเลขว่ะ
แม่นครับผม ลูก
สองสองสองศูนย์เก้าอ่ะ
ครับ
เออเลขรถว่ะ
เลขรถครับผมพ่อ
โอ
<laughs>
้เอออุดมไส้กลับไปเมื่อใดล่ะลูก
อู๋นำไชยก็บ่ได้กลับไปแล้วครับพ่อ
กลับไป
มาเฮ็ด YouTube เลยครับผม
เมื่อกลับ
เลือกเป็นอาชีพหลักเลยครับ
กลับ อ๋อกลับไปจากพี่แล้วแม่
อันใดนะครับพ่อ
กลับไปจากเอ่อชลบุรีอ่ะไปเมื่อใด
กลับมาจากชลบุรีบ่ครับ หรือว่าให้ผมกลับไปพู้นครับ
เออบ่ต้องเอ่อพ่อถามว่ากลับไปตอนไหน
อ๋อ อู๋นำไชยบ่ได้กลับไปแล้วครับ
บ่ได้กลับมาพี่แล้วแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อเฮ็ด YouTube เลยแม่นบ่
ครับผม
อืม
เอาพ่ออวยพรหยังให้อู๋นำไชยแหน่ครับผม
เอ่อขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อลูกเด้อ
ครับ
พ่อแม่คือกันขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อขอให้สุขภาพอนามัยสุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเด้อ
ครับพ่อ
ปีใหม่เด้อลูกเด้อ
ครับผม
ครับผม
คำอวยพรก็คืนสู่พ่อทุกอย่างเนาะครับ
ครับผม
เอา อู๋นำไชยก็ขอกราบสวัสดี
ครับ
อาจารย์พานทองเนาะครับผม
ลง ลงมือนี้หรือมืออื่นล่ะลูก
ลงมื้อนี้แหละครับพ่อ
ครับผม
ครับผม
อ่า ครับผมอาจารย์พานทองเด้อ
ครับ
ครับครับ
เอาครับ อู๋นำไชยก็ได้ ตามอาจารย์พานทองแล้วเนาะครับผม อาจจะติดขัดหยังแหน่เนาะครับ อู๋นำไชยก็พยายามปรับปรุงเนาะครับผม ห่างหายไปนานเนาะครับ ขอโทษขออภัย FC ทุกคนเด้อครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน ถูกหวยรวยเงินเนาะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกคนเนาะครับผม หน้าหนาวแล้ว ดูแลห่มผ้านำเด้อครับ ก็ อู๋นำไชยก็ขอจบคลิปลง เพียงเท่านี้เนาะครับผม ขอให้ร่ำรวยเนาะครับผม ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สวัสดีครับ